ใครจะไปรำกับแม่แม่ โนโอ้อะหน่อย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 อะหน่อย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 อะปะทิ้งปะอะปะทิ้งปะอะปะทิ้งปะทิ้งปะทิ้งปะอะดึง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 อะดึงดึงดึงอะดึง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  ฮิปโป ฮิปโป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 ตัวใหญ่ๆฮิปโป ฮิปโป แต่แต่ตึงตึงแต่แต่แต่ตึงตึงแต่แต่แต่ตึงตึงแต่แต่แต่ตึงตึงอ๋อฟอนฟอน แสงจันทร์ฉายส่องส่อง สะท้อนเออใจจง เฮ้ยนี่หลายได้ยินเสียงกันหมอลำเกิดที่หลายย่างไปหายายเรา พวดนะ อุ้ยพวดยายหนูเตรียมพร้อมแล้วอาบน้ำทาแป้งปุยลุยเหรอ มันคือไม่ยีสวยแต่สิไปใส่กระไดเตรียมโตถามูจะเป็นเว้นพุ่น น้อยนี่นะนี่นะนี่เนยเนยเนยอะปะจริงปะปะจริงปะอะปะจริงปะจริงปะจริงปะอะปะจริงปะอะปะจริงปะ มาพี่มาเอาออกให้มา แสงจันทร์ฉายช่อง
แสงจันทร์ใสส่อง ยังลูกก็ไปยาก็ได้
ว้า
ยาก็ได้ปะ
เออใจจ่องกันละ พี่เพเออพี่พลอยทำอะไร ฮะ พี่พลอยทำอะไรนะ
เดี๋ยวมันลื่นนะหนูเอาถุงมาให้ย่าเร็ว
อ่าไปให้คุณย่าเร็ว
เอามาย่าก่อนเอามาหมดทุกอันเลย เอามาหมดไม่ต้องเหยียบเดี๋ยวลื่น เอามาอีกเอามาอีก
โอ้ชนชนโอ้โอ้ เอาไปให้ย่าไปเก็บไปให้ย่าไป เก็บไปให้ย่านะ โอ้โอ้โอ้หยาดกัน ถุงใบเดียวเออเนี่ยเขาสั่งอ่ะไป โอเค
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวย่าจะทิ้งขยะไม่ต้องเลย
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ หำให้ อาร์ตที่ใส่อาร์ตอาร์ตที่ใส่ลูกอาร์ตที่ใส่ สรรหาเนาะเพชร
เอาโทรศัพท์กูมาติดใจ
โทรศัพท์อยู่ในรถหมดแล้ว
อันนี้ย่าหาของ
เจ้าของบ่กินเอาไว้เลยพี่พ่อยโอเคไป เอา เอา <laughs> พูดหนึ่งพูดหนึ่งได้หัวพูดหนึ่งได้หางติยา แซ่บปะ เยี่ยมอร่อยไหม อร่อย
ไปมาหัวลงมาเนี่ยนะ
บ่ว่าง เดี๋ยวไปเอาให้ค่ะ แซ่บปะ อีแมวนอนอีกจักโมงนี่ค่ะ <laughs>
ให้ป้าซิมแหน่ป้าซิมแหน่ให้ป้าซิมบ้างแหน่
บอกปลาที่มางุ้มล่ะ
แซ่บ แซ่บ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  กินกินนั่นกินด้วยหน่อยกินด้วยหน่อย กินด้วยหน่อย
แซ่บปะ เพชร โอ้ย แม่ พี่พลอยไม่เอาค่ะไม่เอานะคะพี่พลอย เออก่อโอเค เอาให้น้องเพชรด้วยให้น้องเพชรด้วยคนละอัน อ่าพี่เพชรอันนี้พี่มัดขอ ตื่นวางบายโมงกว่านี่ล่ะ เมื่อแรงมันจังสิบ่ได้นอก